สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับอุปกรณ์เชื่อมต่อพวก iPad นะครับสำหรับ คนที่ต้องการแบบนำภาพออกจาก iPad ขึ้นทีวีหรือขึ้นโปรเจคเตอร์นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้จะชำนาญไหมนะครับเล่นมาหลายตัวมาก ทั้งของแท้นะครับเนี่ยอันนี้ที่จับอยู่ในมือนี่คือของแท้นะครับเนี่ย ของแท้ แล้วก็ที่เหลือก็ของเทียบนะครับ ก็อยากจะมาบอกว่าเท่าที่ใช้มานะครับของที่ราคาถูกเนี่ย เดี๋ยวจับไปที่ราคาถูกสุดก่อนอันนี้น่าจะประมาณหลักร้อย200ต่อได้ทั้ง HDMI แล้วก็ VGA ใช่ไหมครับแล้วก็เสียบซึ่งตอนแรกเนี่ย iPad ของผมจะเป็น iPad รุ่นแบบพวก Gen 7 8 9 10 จะเป็นพอร์ตแบบ Lightning นะครับตรงนี้พอร์ต Lightning สมัยนั้นก็จะซื้อแยก 2 อันแบบ VGA แล้วก็ HDMI ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วแต่ดีนะของแท้นี่ก็ดีเหมือนกันแต่ประเด็นคือ Lightning หาของเทียบไม่ได้เลย ก็คือยังไงจำเป็นก็ต้องซื้อของแท้นะครับใครที่ยังเป็น iPad Gen 8 9 10 อยู่เนี่ยก็ยังไงก็แนะนำของแท้นะมันมีที่เสียบชาร์จแล้วก็ซื้อพอร์ตที่เป็นที่ห้องเราจะได้ใช้ส่วนใหญ่ตอนนี้น่าจะเป็น HDMI กันแล้วนะครับ โอเค ทีนี้พอเปลี่ยน iPad นะครับจะเป็น iPad พวก Air หรือ iPad Pro ผมใช้ iPad Pro อยู่นะครับซึ่งหัวจะเป็นแบบ Type C นะ Type C ตอนแรกก็ของแท้นะแต่ปัญหาคือของแท้บางทีภาพไม่ออกเฉยเลย เดี๋ยวให้ดูของแท้ของแท้นี่คือเป็น HDMI เสียบชาร์จได้ระหว่างสอนหนังสือเนี่ยเสียบอะไรได้ USB ได้ประมาณนี้ จากนั้นก็เริ่มหาของเทียบนะน่าจะเป็นตัวนี้มั้งของเทียบตัวแรก เห็นว่ามันดีพอดีบางห้องที่เราเข้าไปสอนมันจะมีทั้งพอร์ต VGA แล้วก็พอร์ต HDMI ก็ซื้อมาปรากฏว่าภาพติดบ้างไม่ติดบ้างโอ้ไม่ work อุตส่าห์เสียตังค์ซื้อก็พลาดเลยนะครับ ก็สรุปไม่ work หลังจากนั้นครับก็พยายามหามาเรื่อยๆของแท้ก็ใช้แล้วเนาะของแท้ จนมาเจอ เนี่ย ยี่ห้ออะไร มาอ่านว่า Orico ใช่ไหม Orico เนี่ยอันนี้ใช้ดีจริงแนะนำคนอื่นใช้เขาก็บอกว่าดีมากนี่ Orico เป็นแบบ เสียบสายแลนก็ได้เสียบ VGA เสียบ HDMI ได้นะครับเสียบได้แบบเยอะเสียบ USB เสียบ Memory Card เสียบได้หมดเลยเสียบหูฟังอะไรก็ได้ Perfect ภาพออก ดีมากแต่ราคาอาจจะจริงๆก็ราคาไม่แพงนะที่ของแท้ของแท้นี่หลักหลายพันใช่ไหมครับแต่เนี่ยหลักร้อยซื้อได้ตั้งแต่6 7 8 0 9 0 แล้วแต่ดวงแล้วกันแล้วแต่ช่วง ดีใครที่จะใช้แนะนำเดี๋ยวโพสต์ลิงก์ไว้นะดีมาก iPad Air iPad Pro ใช้ได้ work สุดๆก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรเพราะคือเราใช้มาหลายรุ่นมากนะครับจนล่าสุดอยากลองของใหม่ ก็คือเหมือนเดิมของที่เราจะซื้อเนี่ยจะต้อง HDMI ได้กับ VGA ได้ที่สำคัญส่วนจะหูฟังจะชาร์จได้หรือจะเสียบอะไรได้อันนี้คือไม่ได้ซีเรียสเพราะเราสนใจเอาภาพออก เราก็ไปเจอยี่ห้ออะไรเนี่ย Goojedog อะไรสักอย่างนี่แหละ ที่มันเป็นยี่ห้อเดียวกับปากกา iPad เนี่ยซื้อมาถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ราคาไม่แพงเลยประมาณ 300 กว่าบาท ใช้ได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือเปิดประสบการณ์ใหม่ถูกกว่าตัวนี้ แต่ถ้าแบบวัสดุดีๆนะตัวนี้แบบ work มาก น่าจะเป็นโลหะ เสียบไปเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็คลิกตามลิงก์ไปเลยนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ซื้อแบบของถูกๆแบบนี้นะ อ่ะโอเค ปิดคลิปได้